จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ซึ่งเรื่องนี้เคยนำเสนอแต่ว่าเป็นรถไฟความเร็ว จะบอกว่าเป็นความเร็วสูงก็ไม่ใช่ แล้วก็ต่อเนื่องมาจากประเทศจีนมาที่สปป.ลาว และเขาก็มีโครงการจะเข้ามาถึงเมืองไทยเราด้วยครับ
อืม
ก็ปรากฏว่ามีข่าวนี้นะครับ มีคนสนใจเยอะครับ เวลาที่เราโพสต์ไปนี่จะมีคนเข้ามาดู เรียกว่าสนใจค่อนข้างจะมาก โดยเฉพาะทางด้านมีพี่น้องป้องปายชาวสปป.ลาวเองก็สนใจด้วยนะครับ ทีนี้โครงการนี้เป็นโครงการที่ต่อเนื่องกันนะครับ ต่อเนื่องกันกับทางด้านประเทศไทยเรา ก็คือไทยเราเองก็ เอ่อ เรียกว่าเชื่อมต่อกันจากจีนมาสู่ลาวแล้วไปถึงทางด้านประเทศไทยนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงประเทศมาเลเซียและก็สิงคโปร์ด้วย แต่ว่าตอนนี้เขาเชื่อมต่อมาถึงทางด้านประเทศไทยแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่ามีปัญหานิดหนึ่งก็คือ เอ่อ รถอาจจะมีความแตกต่าง และรางอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างนะฮะ โดยทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News บอกว่าเพิ่มความสดใสรุ่งโพธิ์ทองนะครับ เมื่อรถไฟไทยเชื่อมลาวและก็จีนแหมเรื่องราวจะเป็นอย่างไรทีนี้เราไปดูกันนะครับ
อืม
จากทางด้าน หนังสือพิมพ์ Daily News ครับ เป็นการรายงานข่าวจากกรมการขนส่งทางราง เขาเรียกอักษรย่อว่าขอรอนะฮะ ขอรอ การขนส่งทางรางแจ้งว่าประเทศไทยเราอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมด้านต่างๆ รองรับโครงการรถไฟจีนลาวเปิดบริการ ซึ่งเขาจะมีการเปิดบริการวันที่สองธันวาคมนี้นะ ซึ่งเป็นวันชาติของจีนของลาวนี่ครับ
ครับ ของลาวครับ
เป็นวันชาติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับ หรือว่าสปป.ลาว ในวันที่สองธันวาคม เส้นทางรถไฟลาวจีนมีระยะทางรวมแล้วนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด สถานี เริ่มต้นที่นครคุนหมิง รู้จักไหมล่ะนครคุนหมิงนี่ครับ คุณชลทิศเนี่ย
ครับ อยู่ประเทศจีนนะครับ
อยู่ประเทศจีน โอ้ เป็นคำตอบที่ดีมากเลยครับผม อยู่ประเทศจีนนึกว่าอยู่ที่เนปาลไม่ใช่
อือฮึ
นะครับ คุนหมิง มณฑลยูนานนะครับ ไม่ใช่หูยานนะครับ ยูนาน
อืม
เชื่อมต่อกับที่บ้านเมืองที่เมืองบ่อเต็น สปป.ลาว และก็มีปลายทางที่นครหลวงเวียงจันทร์ ซึ่งอยู่ใกล้กับจังหวัดหนองคาย โดยในอนาคตประเทศไทยเราก็มีแผนของการเดินรถจากหนองคายถึงเวียงจันทร์ด้วย
อืม
ซึ่งสปป.ลาวอยู่ระหว่างการก่อสร้างทางรถไฟจากท่าจากท่านาแล้งครับ ไปยังเวียงจันทร์แล้วครับ นอกจากนี้นอกจากนี้ยังมีการเตรียมสร้างรถไฟข้ามแม่น้ำโขงแห่งใหม่นะครับ โดยห่างจากสะพานเดิมนี้ประมาณ สามสิบ เมตร เป็นสะพานรถไฟที่มีทางขนาด หนึ่ง เมตร และก็ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรครับ เพราะว่ารถคือทางรถไฟของของเรานี่คือหนึ่งเมตร
เออนะ
แต่ว่าของเขาคือ หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตรครับ โครงการโครงโครงสร้างสะพานเป็นรูปแบบสะพานคานคอนกรีตอัดแรงรูปกล่อง ก่อสร้างโดยวิธีการคานยื่นแบบสมดุลนะฮะดูตามภาพนี้ครับ คานยื่นแบบสมดุลนะครับ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จจะย้ายการเดินเดินรถไฟบนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งปัจจุบันนี้มาที่สะพานแห่งใหม่ครับ ซึ่งอยู่ห่างกัน สามสิบ เมตรนะครับ เพื่อให้เป็นสะพานสำหรับรถไฟโดยเฉพาะในการสร้างสะพานรถไฟจะต้องมีการหารือร่วมกันทั้งสามฝ่ายได้แก่ทางฝ่ายไทย สปป.ลาว และก็จีนนะครับ เพื่อให้ได้ข้อสรุปถึงรายละเอียดของการก่อสร้างรูปแบบการลงทุนและก็กรอบเวลาของการดำเนินงานทางจีนอยู่ระหว่างการออกแบบสะพานใกล้จะแล้วเสร็จอ่ะเราไปดูหน้าตานะครับ
ครับ อืม
ดูหน้าตาเขาออกแบบมาเป็นอย่างไรนะฮะ ดูหน้าตาครับนี่เขาออกแบบมาอย่างนี้นะ นี่ตอนนี้เป็นสะพานแห่งใหม่นะ ที่ว่านี้ครับแม่เชื่อมระหว่างทางด้านสปป.ลาวแล้วก็ไทยแลนด์ที่หนองคายครับ
หนองคาย ครับ
รายงานข่าวแจ้งด้วยว่าสะพานรถไฟแห่งใหม่นี้ครับจะทำการรองรับได้ทั้งรถไฟธรรมดาและก็รถไฟความเร็วสูง ความเร็วสูงนี่ก็คือ high speed นะครับ
โอ้ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะนี่
ถ้าเผื่อพูดถึงความเร็วสูงนี่จริงๆแล้วมันจะต้องมีความเร็วตั้งแต่ น่าจะสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะถึงจะเรียกว่ารถไฟความเร็วสูง
อือฮึ
ถ้าต่ำกว่านี้ก็ถือว่าเป็นความรถไฟความเร็วปานกลาง
ครับ
รถไฟธรรมดามันก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบถ้าเผื่อสูงขึ้นก็ประมาณสองร้อยห้าสิบสูงขึ้นไปอีกก็สามร้อยห้าสิบ
อืม โอ้
นะฮะอย่างเช่นคังเซ็นแบบนี้ครับ ซึ่งประเทศไทยเราก็มีแผนครับขยายการเดินเดินรถไฟไฮสปีดต่อเนื่องจากโครงการรถไฟไฮสปีดไทยจีนระยะที่สองก็คือที่โคราชถึงหนองคายเพื่อข้ามสะพานแห่งนี้ไปที่เวียงจันทร์และก็เชื่อมต่อกับรถไฟลาวจีนในปีเจ็ดหนึ่งครับปีนี้ปีอะไรปีนี้นี่
สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะปีปีนี้ปีหกห้านี่
ครับ
เออปีหกสี่
หกสี่ครับ
อันนี้ปีเจ็ดหนึ่งก็อีกประมาณกี่ปีแล้วกันประมาณเจ็ดปีได้นะครับ
อืม
ขณะนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยเราก็คือรฟทนะครับกำลังก่อสร้างโครงการรถไฟไฮสปีดไทยจีนเฟสที่หนึ่งกรุงเทพโคราชครับคาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดบริการประมาณปลายปีหกแปดหรือว่าต้นปีหกเก้า ขณะที่โครงการรถไฟไฮสปีดเฟสสองคาดว่าจะแล้วเสร็จและก็เปิดให้บริการในราวปีเจ็ดหนึ่งครับ
อืม
โดยทั้งสองช่วงจะเป็นแนวเส้นทางเดียวกันกับรถไฟเส้นทางกรุงเทพหนองคายในปัจจุบันแต่ว่าอาจจะมีการปรับบางช่วงเพราะว่ารถไฟไฮสปีด ต้องพยายามให้เป็นทางตรงครับเพื่อให้การเดินทางนี้นุ่มนวลมากขึ้นครับโดยรถไฟไฮสปีดจะวิ่งคนละรางกับรถไฟนะครับ อ่าเพราะว่าขนาดของราง
ขนาดไม่เท่ากัน <chuckles>
ขนาดของรางนี่มันไม่เท่ากันครับอ่าเราไปดูภาพรถไฟไฮสปีดนี่
เออ โอ้
นี่ครับ
รถไฟหัวกระสุนนะ
รถไฟฟูซิงฮาวนะฮะฟูซิงฮาวรุ่น
อืม
ซี อาร์ สามร้อย ที่ทันสมัยที่สุดของจีนความเร็วสูงสุดสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม อันนี้น่าจะปานกลางนะครับ ถ้าสูงสุด
ไม่น่าจะเป็น ไม่น่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงนะ
ครับ ครับ
น่าจะปานกลางมากกว่านะครับนะฮะ อ่า ทีนี้สำหรับค่าโดยสารทีนี้ครับ ค่าโดยสารรถไฟไฮสปีดจากกรุงเทพไปถึงหนองคายนี้อัตราก็กิโลเมตรละสองบาทครับ
อืม
กิโลเมตรละสองบาทเฟสที่หนึ่งนี้ก็สองร้อยห้าสิบกิโล
ครับ
ก็เป็นเงินกี่บาทแล้วครับสองร้อยห้าสิบกิโลกิโลละสองบาทก็เป็นเงินประมาณห้าร้อยบาทจากกรุงเทพถึงโคราชนะห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
หน่วยนั่งรถทัวร์สิ บ่ถือกลัวบ่เหรอ <laughs> นะครับ ส่วนช่วงที่สองโคราชถึงหนองคายครับสามร้อย ห้าสิบครับ เจ็ดร้อยบาทครับ
อืม
รวมแล้วจากกรุงเทพถึงหนองคายก็เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท
นะ
อ่า หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ ดังนั้นหากผู้โดยสารใช้ขบวนรถไฟไฮสปีดจากกรุงเทพหนองคายจะต้องจ่ายค่าโดยสารประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่เล็กน้อยเอง
เท่าไรล่ะครับ
สามชั่วโมงกับสิบห้านาที
โอ้
ตดยังไม่หายเหม็นเลยครับผม <laughs> นะครับ โอ้ก็น่าก็น่าไปนะ
ครับ
สามชั่วโมงกว่าๆถ้าเผื่อเราขับรถ
อืม
ถ้าเผื่อขับรถจากอุบลไปที่
โอ้โฮ กี่เท่าแล้ว
ถ้าเผื่อเราไปเขาทักว่าขับรถจากอุบลนี้ไปนครพนมครับ
อืม
สามชั่วโมงกว่าๆครับอันนี้จากกรุงเทพไปถึงหนองคาย
สามชั่วโมง หนองคายเลย
แป๊บเดียวครับ ในอนาคตนี้จะสามารถนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปยังเวียงจันทร์ครับเชื่อมต่อไปที่
โอ้
รถไฟลาวจีนด้วยเดินทางไปถึงคุนหมิงเลยนะ
อืม ครับ
คุณชลทิศนี่หูผึ่งเลยนะครับผม
แหมน่าสนใจนะรถไฟเนี่ย
น่าสนใจนะฮะ
เป็นขวัญใจการเดินทางผมเลยนะนี่
ครับผมอออกจากอุบลนี้ไปหนองคายก่อนนะจากหนองคายไปที่
อา
ลาวแล้วลาวไปคุนหมิงครับ
ครับ
โดยรายงานข่าวจากรฟท.แจ้งว่าปัจจุบันนี้มีขบวนรถโดยสารเดินทางจากกรุงเทพหนองคายนะครับประมาณวันละแปดเที่ยวปัจจุบันนี้นะ
อืม
แปดเที่ยวเป็นรถด่วนพิเศษอีสานมัคคานี่วันละสองเที่ยว้
โอ ครับ
ขบวนรถเร็ววันละสองเที่ยวรถดีเซลดีเซลรางนี้วันละสี่เที่ยว นอกจากนี้ยังมีการเดินรถให้บริการในเส้นทางหนองคายท่าท่านาแล้งครับสปป.ลาววันละสี่เที่ยวแต่เนื่องจากว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับยังคงรุนแรงครับก็เลยนะฮะงดให้บริการในทุกขบวนครับคาดว่าจะเริ่มเปิดให้บริการในบางขบวนในเดือนตุลาคมนี้ครับ
ครับ
นี่อันนี้เป็นภาพจริงทีนี้ครับ
อือฮึ
เป็นภาพจริงที่เชื่อมระหว่างไทยกับลาวนะครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นรถไฟความเร็วปกตินะไม่ใช่รถไฟความเร็วสูง
อืม
ทีนี้ถามว่าทำอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรนะครับที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ
ได้อะไรล่ะครับ
นำเสนอแล้วได้ประโยชน์อะไรงั้นครับก็จะทำให้การค้าของไทยนี่ครับสามารถส่งออกสินค้าไปลาวและก็ไปจีนได้เพิ่มมากขึ้นครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะสินค้าทางเกษตรเนื่องจากว่าการขนส่งสินค้าทางเกษตรไปยังจีนนั้นใช้เวลานานโดยเฉพาะผลไม้ไทยเป็นผลเมืองเป็นผลไม้เมืองร้อนครับ มีอายุของการเก็บรักษาสั้น การขนส่งที่ใช้เวลานานจะทำให้เกิดการเน่าเสียของสินค้าเมื่อเปิดบริการเส้นทางรถไฟลาวจีนจึงเป็นผลดีต่อสินค้าเกษตรไทยให้กระจายไปยังมณฑลต่างๆของประเทศจีนได้อย่างทั่วถึงในระยะเวลาอันสั้น
ครับ
คุณชลทิศลองคิดดูซิว่ามูลค่าผลไม้ที่เราส่งไปขายให้แก่ลาวนี่ครับเอ้ยให้แก่จีนนี่ครับปีหนึ่งนี่ประมาณสักกี่บาทครับคิดว่า
อืม เท่าไรล่ะครับ
ลองเดาดูสิครับผม มูลค่าของสินค้าเกษตรที่
โอ้ เดาไม่ออกแล้ว
นี่เอาเอาเฉพาะผลไม้ผลไม้นะ ที่ส่งไปขายให้แก่จีนนี่ครับปีหนึ่งนี้ครับ
ครับ อืม
ก่อนที่โควิดระบาดนี่ครับ
น่าจะพอสมควรอยู่แหละ อา
ปีหนึ่งก็เพียงแค่เล็กน้อยเองครับ ปีละประมาณเพียงแค่แสนล้านเอง
โอ้ จิ๊บ ๆ เองนะเนี่ย
ครับเพียงแค่แสนล้านเองนี่ขนาดว่ายังไม่มีรถไฟความเร็วสูงนะ ขนส่งธรรมดานี่ครับ
อืม
นอกจากนี้ยังมีผลดีด้านการบริการและก็การท่องเที่ยวคาดว่านักท่องเที่ยวชาวจีนและก็ชาวลาวจะแห่มาเที่ยวไทยครับสะดวกขึ้น และก็มีส่วนช่วยสนับสนุนธุรกิจบริการไม่ว่าจะเป็นบริการสุขภาพโรงพยาบาลของไทยเรานวดแผนไทย เนื่องจากว่าความเชื่อมั่นในคุณภาพและก็มาตรฐานสาธารณสุขของไทยรวมถึงกลุ่มร้านอาหารและก็โรงแรมเนื่องจากราคาสินค้าบริการถูกรวมไปถึงอาหารเครื่องดื่มของไทยเป็นที่นิยมของชาวจีนและก็ชาวลาวสร้างโอกาสให้แก่ผู้ประกอบการไทยในการค้าขายผ่านแนวเส้นทางครับโอ้
โอ้ ดูเหมือนว่าเราคุม
นี่
คุมสินค้าเลยนะนี่ <chuckles>
โอ้นี่
นะ
ถือถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับผมไม่ธรรมดานะฮะ
อืม
อ่านี่ก็เป็นความโชคดีนะฮะ
ครับ
ก็คาดว่าจะเปิดอย่างเต็มรูปแบบก็ปีเจ็ดหนึ่งครับ
อืม
แต่ว่าในราวๆปีหกห้านี้ก็เริ่มเปิดเฟสแรกแล้วนะครับ แต่ว่าเฟสสองนี่ประมาณปีเจ็ดหนึ่งครับ
ครับ
ก็ต้องฝากทุกคนแหละครับนะฮะก็ทุกโครงการก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็คนที่ไม่เห็นด้วยครับ
ธรรมดาครับ
เป็นธรรมดานะครับผมขนาดตัวเราเองบางวันก็ยังอยากไว้ผมยาวบางวันก็อยากไว้ผมสั้นนับประสานะคนอื่นนะครับผม
บางทีก็ยังเถียงตัวเองอยู่นะ
ใช่ฮะ
<chuckles>
แต่ว่าถ้าเผื่อใครขับรถหน้าฝนนี่อย่าไปเถียงตัวเองนะต้องเปลี่ยนยางรถยนต์ครับเพราะว่าต้องอาศัยยางรถยนต์ที่มี
อืม ต้องเชื่อ ต้องเชื่อ
สมรรถนะที่ดีสามารถยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีและก็สามารถรีดน้ำได้เป็นอย่างดีครับถ้าเผื่อจะเปลี่ยนยางครั้งใดตรงไปถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on-road off-road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์เปลี่ยน ทางด้านโช้คอัพนะครับแล้วก็เติมในลมไนโตรเจนครับรวมไปถึงการเปลี่ยนทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยด้วยตรงไปถาวรยางยนต์บริการเรียกว่าประทับใจมากกว่าสบายใจกว่าดูแลมากกว่าทั้งสามสาขาครับ
ครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณผู้ฟังมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามือตาลายคล้ายจะเป็นลมนะครับ ต้องน้ำมันเหลืองตราต้นโพนะครับ ของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาวทีเดียวนะครับ หยอดใส่มือใช้ภาชนะทาขมับและจมูกแล้วคนจะโล่งทันทีนะครับ หาซื้อได้เลยที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐ ร้านทวีห้าแยกวรินทร์นะครับ หน่วยงานห้างร้านพี่น้องประชาชนนะครับ อยากซื้อไปจำหน่ายนะครับ โทรศัพท์มาหาเราได้ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สอง ครับ
วันนี้เวลาของรายการนพพรคุยข่าวภาคบ่ายก็หมดเวลาแล้วครับเราสองคนต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับพรุ่งนี้เช้าเจอกับผมนพพรนะครับในรายการคุยข่าวภาคเช้าครับวันนี้ผมนพพรพันเพลงครับ
หมดแล้ว ชลธิศ จันทร์สิงห์นะครับ ลาคุณฝั่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Clean Radio เตรียมความพร้อมสู่อาเซียน